สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักโดยริบบิ้นสองแบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองจะใช้อยู่ที่สองแบบนะคะ แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาวสิบแปดเซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ และส่วนตัวนี้จะเป็นสีพื้น เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง
ดึงเอาเส้นที่สองออกมา
จับให้เข้าที่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะจับทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมานะคะให้ลอดผ่านมาสองช่องนะนี่นะคะ หนึ่ง สองแบบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะเอาริบบิ้นที่โดนข้ามมานี่นะคะที่อ้อมไปด้านหลังนี่นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งสอดลงไปตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นถัดมานะลอดผ่านสองช่องหนึ่ง สองนี่นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะจับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะดูความสวยงามนะ นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะเสร็จแล้วเราจะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะหกเส้นนี้นะมาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะหนึ่ง สองแบบนี้ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะ ในแบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ เราจะตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ แบบนี้ทั้งหกคู่หกเส้นเลยค่ะ พอเราตัดริบบิ้นได้เท่ากันแบบนี้ทั้งหกคู่หกเส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เราจะสานริบบิ้นเป็นคู่นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้แล้วก็นับข้ามมาจากเส้นของเขานะคะ มาหนึ่งกลีบคือกลีบนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นถัดมานะคะ นี่นะคะ ข้ามมาหนึ่งกลีบตรงนี้นะ แล้วก็เสียบลงไปตรงนี้ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ฝั่งด้านซ้ายมือนะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกคู่หกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเทียนซ้อนแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ